ให้คุณไปแล้วเมื่อกี้พูดให้ฟังไปแล้วว่า วาสนาด้านคู่ครองของคุณที่ผ่านมามันไม่ success แล้วก็ช่วงอายุปัจจุบันของคุณมันก็ยังตกตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็คือต้องบอกว่าคุณไปใจอ่อนกับเรื่องนี้ด้วย เรื่องคู่เนี่ย คือ คุณเอาเรื่องของเงินทองไปผูกกับเรื่องของความรัก ว่าถ้าเราดูแลเขาแบบนี้ผู้ชายแบบนี้จะอยู่กับเราได้นานมันก็เริ่มต้นผิดอยู่แล้ว ถูกไหมฮะนั่นก็หมายความว่า คือผู้ชายถ้าคุณไปตั้งไว้แบบนี้แม่งก็ต้องเจอคนแบบเนี้ยเจอคนที่เข้ามาแล้วแม่งมาหลอกเราแล้วก็พอมันหลอกให้เราลงทุนนู่นทำนู่นทำนี่นี่คุณลงทุนให้เขาไปทั้ง4ครั้งแล้วใช่ไหม4คนใช่ไหม แล้วก็ มันก็มาผายเกี้ยล้างผลาญคุณ ไปก็เพราะว่าเราไปเปิดทางแบบนี้อยู่แล้วมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะ ทีนี้ว่าจะบอกว่าช่วงอายุของคุณณที่ผ่านมาก็แล้วกันมันตำแหน่งโหงวเฮ้งมันก็ตกตำแหน่งที่ไม่ดีมันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเสียเงินเสียทองก็ช่างมันถือว่ามันให้ทำบุญให้หมาไป นะฮะก็ตอนนี้คุณก็มาตั้งหลักใหม่แล้วก็ของคุณผมดูแล้ว ประมาณช่วงปีนี้แหละปี59เนี่ยตำแหน่งอายุคุณจะดีจะเดินได้ดีขึ้น แล้วก็คุณน่าจะ เจอคนที่ดีแล้วก็ น่าจะนำพาชีวิตกับคุณกับเขาไปด้วยกันได้คือไม่ต้องพูดถึงแล้วว่ามันจะ รักเรามากรักเราน้อยยังไงก็แล้วแต่คือขออย่าให้แม่งมาล้างผลาญเราเหมือนกับไอ้4ตัวที่ผมดูให้คุณไปผมบอกคุณว่ามัน4คนที่มันล้างผลาญเงินคุณไปก็มันก็4คนจริงๆอ่ะ นะเนี่ยเพื่อนคุณก็นั่งอยู่เขาก็ได้ยิน นะก็ใจเย็นๆนี่ก็เข้ามากลางปี59แล้วเดี๋ยวก็จะเข้าไปปลายปีแล้วน่าจะมี